พ่อแม่พี่น้องทุกโกทุกคน มื้อนี้ข่อยมาเฮ็ดน้ำพริกเห็ดใส่ปลาแดก พี่น้องเด้อ ปลาแดก เสร็จแล้วพี่น้องเด้อ น้ำพริกเห็ดใส่ปลาแดกพี่น้องเออ แกงเห็ด โอ้โห ฮ้อน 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 ปลาแดกพี่น้อง ปลาแดก พ่อแม่พี่น้องทุกโกทุกคน มื้อนี้ข่อยมาเฮ็ดน้ำพริกเห็ดกับแกงเห็ดใส่ปลาแดก ข้อยเป็นคนใต้ ข้อยมักอาหารอีสานแซ่บอีหลีอีหลี มาเบิ่งเด้อ มาเบิ่งข้อยสิเฮ็ด ที่นี่เราก็มาใส่บักเลน บักพริก หอมหัวใหญ่ เห็ดผึ้ง หอม หอมแล้วพี่น้องเด้อ หอมแล้ว แล้วก็ลงมือตำพี่น้องเฮ้อ ใส่บักพริกก่อนพี่น้องเด้อ ใส่เพิ่มพี่น้องเด้อ หอมหอม แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บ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  เอาทีนี้พี่น้อง เราก็ใส่บักเลน บักเขือเทศกับบักเลน ภาษาอีสานพี่น้องเด้อ เออ ข้อยไปเรียนมา 3 วัน มึนหัว นัวนัวนัวของนัวพี่น้องเด้อ ใส่นัวเยอะๆ แซ่บอีหลี น้ำตาล ปลาแดก อู้ ใส่ไปเลย ปลาแดก ปลาแดก อู้ ข้อยเป็นคนใต้ ข้อยมักปลาแดก แซ่บอีหลี เบิ่ง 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 พี่น้อง เบิ่งดู เบิ่ง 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 เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ อู้ ปาติโถ อู้ ปลาแดก พี่น้อง อู้ แซ่บๆ พี่น้องเด้อ โอ้ ตำเห็ด น้ำพริกเห็ดใส่ปลาแดกพี่น้องเออ แกงเห็ด โอ้โห ฮ้อน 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 แซ่บ แซ่บอีหลี ข้าวเหนียว น้ำพริกเห็ด ปลาแดก ปลาแดก อู้ ข้อยมักปลาแดก ปลาแดกพี่น้อง ปลาแดก อ๋อ แซ่บ ครัวหนุ่มใต้มักอาหารอีสานพี่น้องเด้อ แซ่บอีหลี ข้อยเป็นคนใต้ ข้อยมัก บ่เป็นหยัง ข้อยกินหมด บ่ตาย กินไปโลด กินไปโลด ปลาแดก อีหลี ข้อย บ่เป็นหยัง แกงเห็ดสวีเดนพี่น้องเด้อ เห็ดคันยูวัน เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง บ่ยาก อาหารอีสาน บ่ยาก บ่ยาก ลงมือเฮ็ดพี่น้องเด้อ ลงมือเฮ็ด บ่ยาก ข้อยมักอาหารอีสาน โอ้ น้ำพริกเห็ดบ่แซ่บ ปลาแดกพี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลี แซ่บอีหลี โอเค มื้อนี้ขอกินเพียงแค่นี้พอ พูดบ่ถูกแล้ว ภาษาอีสาน พูดบ่ถูกแล้ว โอเค ชอบก็กดไลค์กดแชร์กันพี่น้องนะ วันนี้มา ครัวหนุ่มใต้ เป็นคนใต้ เป็นคนพังงา มานี่มาแนะนำอะไรแบบตลกตลกแบบขำๆ พี่น้องนะ เป็นภาษาอีสาน แล้วก็ปะปนกับภาษาใต้กันด้วยนะพี่น้องนะ ครัวหนุ่มใต้นะ ผมเป็นคนแบบสนุกสนานนะครับผม ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครัวหนุ่มใต้ประเทศสวีเดนด้วยนะครับผม มื้อนี้ก็ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ